สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมโซฟาชุดใหญ่ที่เป็นรุ่นฮอตรุ่นฮิตของเรานะคะ นั่นก็คือเวลชุดใหญ่นี่เองค่ะ โซฟารุ่นนี้นะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ที่มีพื้นที่นะคะ โซฟาชุดใหญ่ที่เป็นรุ่นฮอตรุ่นฮิตนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยจ้าเวลชุดใหญ่ค่ะ โซฟารุ่นนี้นะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ที่มีพื้นที่นะคะ โซฟาเซตนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะ 1 ชุดนะคะ ประกอบไปด้วยโซฟา 3 ที่นั่ง 1 ตัว กว้าง 200 เซนติเมตรค่ะ และโซฟา 1 ที่นั่ง 2 ตัวค่ะ กว้าง 110 เซนติเมตรค่ะ ที่สำคัญนะคะ หมอนที่แถมมา 3 ใบเนี่ยก็นุ่มๆค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าอยากได้สีแบบไหนหรือผ้าแบบไหนค่ะ อยากได้ผ้าแบบหนังเงาชนิดหนาหรือผ้าฮอลแลนด์เบาะก็เลือกได้นะคะ ว่าอยากได้แบบเรียบหรือแบบปักดุมเพชรเพื่อความหรูหรา เรียกได้ว่าตามใจสั่งเลยค่ะ ชอบแบบไหนถูกใจแบบไหนเราจัดให้ได้ค่ะ เพราะเราผลิตโดยตรงจากโรงงานค่ะ รับประกันฟรีเต็มๆ 1 ปีไปเลยค่ะ แถมส่งฟรี 53 จังหวัด ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะคะ ราคาแค่ 16,900 บาทเท่านั้นค่ะ คุณภาพคุ้มราคาขนาดนี้ไม่บอกต่อไม่ได้แล้วนะ